ขบวนสิบสาม ท้ายสุดเลย
พอดีมีพี่พนักงานรถไฟเขาช่วยเข็นกระเป๋าไปให้
You see the bathroom? Okay.
ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ป้าโนอิอยู่ในรถ ด่วน พิเศษขบวนที่ สามสิบเอ็ด ต้นทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทาง ที่สถานีชุมทางหาดใหญ่นะคะ แต่ป้าโนอิจะเดินทางไปที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เพื่อที่ จะขับรถต่อไปยังท่าเรือดอนสัก แล้วก็นั่งเรือซีทรานเฟอร์รี่ไปยังเกาะสมุยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังรอ ขบวนรถ ที่จะเริ่มออกเดินทาง ซึ่งกำหนดเวลาจะอยู่ที่ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในตู้ขบวนที่ สิบสาม ซึ่งเป็นตู้สุดท้ายนะคะ แล้วก็ เป็นตู้ รถ ปรับอากาศ ชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นห้อง เป็นห้องส่วนตัวนะคะ ก็คือมีสองเตียง เตียงบนเตียงล่างนะคะ แต่วันนี้ป้าโนอิเหมาห้อง นะคะ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรา ไปติดตามรับชม กันที่สถานีปลายทาง แล้วก็ เรื่องราวระหว่างทางนะคะ นี้มีน้ำดื่มให้ด้วยสองขวดนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ห้องที่ใครที่มาสองห้องก็จะเปิดคอนเน็กกันได้ นี่ก็จะเป็นอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าค่ะ มีกระจกให้ด้วย ปิดล็อกได้นะคะ ตารางเวลา นี้สถานีต้นทางออกจากกรุงเทพอภิวัฒน์ ไปทางหาดใหญ่นะคะ แต่เราจะไปลงที่สถานีสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็จะมีขึ้นเวลาว่า เราจะถึงสถานีปลายทางโดยประมาณ เจ็ดโมงเช้านะคะ ขบวนที่ สามสิบเอ็ด เนาะ ตู้ที่ สิบสาม นะคะ อ่า อุณหภูมิ ภายใน ยี่สิบสอง ภายนอก สามสิบสาม นะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำผู้ชาย ห้องน้ำผู้หญิง สีเขียวก็คือว่าง อันนี้ก็คือจะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นกริ่งในการเรียกพนักงานนะคะ สมมติว่าถึงเวลาเราจะนอน เราจะปูเตียง แล้วก็กดเรียกพนักงาน นะคะ มีถังขยะ นะ อันนี้เตียง เตียงล่าง นี่จะเป็นเตียงล่าง นั่นจะเป็นเตียงบน นะคะ นี่หมอน จะเปิดขึ้นได้ ไว้วางของกินนะคะ ตรงนี้ก็วางของกินได้ รถเริ่มเคลื่อนแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที ว้า ไปดูห้องน้ำกัน ห้องอาบน้ำ นะคะ อืม สบู่ โอ้ ลุงนี้เรามาอาบน้ำที่รถไฟก็ดี มีเครื่องทำน้ำอุ่น อันนี้จะเป็นห้องน้ำผู้ชาย ห้องน้ำผู้หญิง ในห้องน้ำก็สะอาดนะ มีอ่างล้างมือ มีกระดาษทิชชู่ ก็สะอาดนะคะ ก็จะเป็นทางเดิน ไปดูตู้อื่นกัน ตู้เสบียง ตะกี้เราสั่งอาหารจากน้องพนักงานไปนะคะ ก็จะมีอาหารจากตู้เสบียงมาให้เราเลือก แล้วตะกี้ป้าโนอิก็เลยเดินไปสำรวจตู้เสบียงมานะคะ ก็อยู่ห่างจากตู้ที่เราอยู่เนี่ย โอ้เดินค่อนข้างไกลเลยค่ะ เพราะว่าเราอยู่ตู้ที่ สิบสาม อยู่ท้ายขบวน แต่ตู้เสบียงเนี่ยจะอยู่ประมาณตู้ที่ เจ็ด ที่ แปด ซึ่งรถไฟขบวนนี้มีความยาวมากค่ะ ยาวเกือบกิโลเหมือนกัน ก็เดินไกลนะคะ ก็เลยไปปกติน้องเขาจะมาส่ง แต่เราก็เลยถือโอกาสไปรับมานะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นข้าวพะแนงไก่ ก็น่ากินดีนะ ก็มีผลไม้ ก็มีปอเปี๊ยะด้วยนะคะ แล้วก็นี่เป็นน้ำซุป แล้วก็จะมีน้ำให้ขวด กล่องนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แต่ลองชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่าตอนนี้ข้างนอกก็มืดแล้วค่ะ ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาทุ่มหนึ่ง ข้างในก็เปิดไฟแล้ว เพื่อนๆคะ มีเรื่องตื่นเต้นจะมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน คือช่วงที่ป้าโนอิจองตั๋วรถไฟมาเนี่ย ก็คือจองตั๋วชั้นหนึ่งนะคะ อ่า มันก็จะนอนได้สองคนเนาะ ก็คือเราจองแยกเป็นรายบุคคล เราไม่ได้เหมาห้อง ถ้าเหมาห้องคนเดียวเนี่ยมันจะประมาณ สองพัน กว่าบาท แต่อันนี้เราจองสองชื่อ เพราะฉะนั้นป้าโนอิเดินทางคนเดียว แต่อีกคนนึงเนี่ยเขาติดธุระเขามาไม่ได้ มันก็เลยต้องเหมือน เหมือน เหมือนเราทิ้งตั๋วเลย แต่ทีนี้ชวนใครก็ไม่มีใครว่าง ก็ไม่มี ไม่มีใครมีแต้มบุญพูดง่ายๆ เพราะว่าเราเนี่ยจองทุกอย่างเราแพลนทุกอย่างไว้หมดแล้วนะคะ ก็แค่หาคนไปเพื่อที่จะไปใช้สิทธิ์นี้เนาะ เขาก็คือยังไงเราก็ต้องจ่ายอยู่แล้วไง เราก็เลยหา หาคนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ เอ่อ ก็นึกได้ว่า เฮ้ย เรามีน้องสาวลูกของน้าอยู่ที่หัวหิน เออ เราลองชวนนางดูไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ระหว่างที่นั่งอยู่ในรถไฟก็เลยโทรไปชวน ช่วงที่โทรไปเนี่ย รถไฟถึงประมาณ อ่า ราชบุรีแล้วค่ะ เกือบจะถึงเพชรบุรีแล้วนะคะ ถึงราชบุรี อืม แล้วพอเนี้ย รถไฟจอดที่สถานีเพชรบุรี นางก็ โทรมาบอกว่า เฮ้ย ฉันไปได้เว้ย สามีอนุญาต <laughs> ก็สรุปว่าไปได้ ตอนนี้กำลังออกจากบ้าน บ้านอยู่ชะอำ จะขับรถไปหัวหิน ถ้าแต้มบุญนางมีนะคะ คือนางจะไม่เจอรถติด เพราะอย่างที่ อย่างที่รู้เนาะ ช่วงหัวค่ำเนี่ย ช่วงดึกเนี่ย หัวหินจะ จะ จะรถติดนะคะ บอกให้นางไปรอที่สถานีหัวหิน ซึ่งดูจากตารางรถไฟแล้วเนี่ย รถคันนี้จะถึงหัวหินในเวลา สองทุ่มยี่สิบนาที เดี๋ยวเรามาลุ้นว่า นางจะมีแต้มบุญไหม จะได้ไปไหมนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกัน รถไฟจะจอดสถานีหัวหินแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปรับนาง ระวังหลุม ไปเลยเข้าไปเลย แกนี่ใจง่ายจริงๆเลยว่ะ
อ๋อใช่สาม
ไม่ง่ายเลยนะที่สามีเขาจะให้ไป
โทรไป มาปุ๊บ นี่ซ้ายมือซ้ายมือห้องนี้ เออ ข้างนอกเป็นห้องน้ำ
ดูแล้ว ก็จะมีวาสนาได้มา
ตอนนี้เจ้าหน้าที่มาปูที่นอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนอนแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มแล้ว
พิเศษที่สามหนึ่ง เราส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุขาหาดใหญ่
ตื่นมาด้วยอาการงัวเงีย ถึงสุราษฎร์ธานี
โดยจอดเทียบบริเวณชานชาลาที่หนึ่งออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีค่ะ ขบวนรถที่ปล่อยจากสถานีสุราษฎร์ธานี
อาหารเช้าที่สุราษฎร์ธานี เมื่อเรามาเยี่ยมตลาดเช้าที่สุราษฎร์ธานีนะคะ
ตอนนี้เรา รับรถเช่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปท่าเรือดอนสักกันค่ะ น่าจะใช้เวลาจากที่นี่ประมาณหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวไปเจอกันที่ท่าเรือนะ โอเค นี่เรามาถึง ท่าเรือแล้วนะคะ เรากำลังจะเข้าช่องทางด่วน ซึ่งเราจองตั๋วมาล่วงหน้าแล้ว เอาตั๋วให้เขาดูก่อน เอาใบจองให้เขาดูก่อน โทรศัพท์ฉันอยู่ไหน จองออนไลน์ค่ะ
จองออนไลน์ไว้
อีกสี่ร้อยเมตรขึ้นเรือเฟอร์รี่สุราษฎร์ธานี
เห็นไหมดอนสัก
ท่าเรือดอนสักเกาะส
จี พี เอส ยังดังอยู่เลย
เดี๋ยวเราสักครู่ค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยจ้ะอันนี้ตั๋วคนขับ ขับตรงไปทางช่องเลขหกนะคะ ไปจอดรถในในคิวได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขับตรงไปช่องหมายเลขหก ตอนนี้เราอยู่ที่
ฉันไม่สวยฉันไม่อยากถ่าย
ท่าเรือแล้วนะคะ เราอยู่ที่ท่าเรือแล้วนะคะ เรารอเรือรอบ สิบเอ็ดโมง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตั๋วเรือ นี่ ได้เบอร์หนึ่งเลย มาถึงคันแรก เอารถลงเรือเฟอร์รี่นะคะ ตรงนู้นน่าจะเป็นท่าเรือของบริษัทราชาเฟอร์รี่นะคะ
ไปเลย ให้เราไปก่อนเหรอ ไปไป จัดไปค่ะ ถึงแล้วนะคะเกาะสมุยสมุย
หาดแม่น้ำหาดวัดพระใหญ่ ทางซ้ายของเกาะหาดเฉวงเนี่ยที่ที่เจริญหาดเฉวงทางซ้าย
เทศบาลเกาะสมุยยินดีต้อนรับ มาแล้วนะจ๊ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เนี่ยตรงนี้สวย
สวยมากสวยมาก มองเห็นน้ำทะเลข้างล่างอะสวย ไปจ้า ไปโรงแรมกัน
เกาะสมุยที่พักแถวไหนที่เงียบๆพี่ไม่ชอบฝรั่งนอนอาบแดดหน้าหาด พี่ไม่ชอบหน้าหาด แนะนำให้หน่อย บอกว่าที่นี่เลยพี่หน่อยเหมาะกับพี่หน่อยเลย
ค่ะ จะชาร์จแล้วก็ราคาอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ห้องสวยเนาะ
ห้องสวยมากอ่ะ
ทุกคนดูความชันนะ ใจล้วนๆค่ะ แข็งแรงหรือไม่แข็งแรงไม่รู้
โหโคตรฟินนะพี่